นไลโสเตเดเลกวนกูลาจะมาเตหาหือได้ยังหัวมันและโลกไม้ เลบแล้วปัญญำตะวันโบตกต่ำจังไกคำลับแต่กูจักแสวงหาหือได้ ยังหัวมันก็จังปันเมื่อสูดในแก้วกูสาลาลิบเตอนางมาตีมิตนอันสันหล่อนลา ปั่นไปมาจิตน้ำตาอยู่จันใจ นางก็ลองลำให้ไปมาเข้ามาสู่ศาลายศยิ่งนางเต้าจริงโปดทงกา เจ้า อันใส่ลูกไม้ห้อยบาไว้เพื่อจักชาน นางก็เล็งหันพระนางทำตนโปบ่ไหวนาโลเจนจาบ่หันทรงพุทธาลูกเก วนางมัตตี ผ่านแพ้วก็สำลอง ให้ทานา จา น้ำตาไหล อาบหน้า พระโสภา เจ้าฟ้า เทวตานบ่ปากจิมคา เมื่อยาม วัน กันปอโล ที่คืนนี้ลุงใส่ฟ้าปุงเรื่องลาย ข้าเตียงจังตายมรณะใจข้าขาดเป็นผียำปดีผูกเจ้าตาพระราชเจ้า ก็หากจังหันบ่ยาจาแลนานี้แลนามหา โม ลาสถาตานเจ้า จงก้อย โอ ใจ นอฟัง ไป บรรดาญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัท ที่กำลังติดตามรับฟัง แล้วก็รับชมอยู่ณขณะนี้ พระธรรมเทศนา ในเบื้องต้น ท่ามกลาง และใกล้จะสุดซ้อย ได้พร่ำพรรณนาถึง ความรัก ของผู้เป็นแม่ พรรณนาถึงหฤทัยหัวใจ ของพระแม่มัทรี ตามดังบรรดาญาติโยมทุกท่านได้สดับ ก็เข้าใจว่า วันนี้เป็นแห่งวันหนึ่งที่พระแม่มัทรี อิดหิวเหนื่อยล้า โดยว่าเมื่อคืนก็นอนหลับบ่ค่อยอิ่ม โดยเหตุว่าแม่ฝันร้าย ฝันว่ามีคนห้างใหญ่ สีผิวดำ ทะลงผ้าคาดสีแดงในมือนี่ถือมีดเอามาตอย ยับตัวของแม่แล้ว เอามีดที่ถือมานั้นกกยังแขนซ้ายและแขนขวา กรีดเอายังหัวอกจกเอายังหอละไทย แล้วก็แล่นเข้าสู่ป่าไป กำฝันนี้ ช่างเป็นกำฝันที่ น่าสลดใจ จนทำให้แม่นั้นเกิดความกังวลใจ เกรงว่าพยานอันตรายใดหนอ มันจะปรากฏมีแก่เรา พยานอันตรายใดจะปรากฏมีแก่แม่ แม่นั้นหาได้ที่จะเกรงกลัว แต่ทว่า พยานอันตรายใดจะปรากฏแก่ลูกที่แม่ฮัก อันนี้ แม่ทำใจอยู่บ่ได้ วันนี้พระแม่มัทรีเข้าป่า ก็บ่ได้มีความสุขดังทุกวัน ในระหว่างทางก็ย่อมมีอุปสรรคมากมายจนในที่สุดปิกมาสู่อาสม พิจารณาว่าวันนี้ เหนื่อยล้าเต็มทน กึดใจว่าใครปิกไปหาลูก ในระหว่างเดียวกันที่ปู่พราหมณ์ชูชกนี่ มันเข้ามาทูลขอกันหาจารีกับพระเวสสันดร พญาอินทร์ผู้ภาพส่องสวรรค์ ก็มาเล็งหันด้วยทิพยเนตร ว่าการว่าแม่ปิกสู่อาสมบัดนี้ การฮื้อตานของพระเวสสันดร จะบัดสำเร็จ จึงช่วยพระเวสสันดรด้วยการตรัสสั่งแก่เทวบุตรสามตน ว่าสู่เจ้าตั้งสามจุงไปเนรมิตเป็นนเนตรสามตัวคานหนึ่งเป็นพญาราชสีห์ พญาเสือโคร่งพญาเสือเหลือง ไปนอนเกิดกายยังหนตัง มาเฮือแม่มัทรีนั้นได้เตียวผ่าน ด้วยเหตุนี้เองพระแม่มัทรี ฟังก็บ่เป็นฟัง ในใจหรทัยนี่ก็นึกถึงแต่ลูกด้วยห่วงหา ค่ำก็ค่ำมานี่แล้วเนอ ฟังจรลีเข้าสู่ที่พัก แต่ก็บ่เป็นดังใจคิดปรารถนา ด้วยเหตุว่ามีสัตว์ร้าย มานอนเกิด หนตัง บ่สามารถสัญจรไปได้ แม่เองจึงวางขอลีและกระเช้าลง กล่าวมัทุรสวาจา ว่าข้าแต่พี่เจ้าตังสาม ข้าน้องนี้ชื่อมัทรีมีลูกแหมสองคนชื่อกันหาจารี บัดนี้ค่ำก็ค่ำมานี่แล้วเนอ จะฟังปิกไปสู่อาสม เอาเข้าไปให้ลูกกิน เอานมไปป้อนให้ลูก จะได้เอาลูกลับลูกนอน ตามประเพณีนิยมที่แม่ควรจะทำแก่ลูก ด้วยเหตุนี้เอง กล่าวไปเช่นใด ก็บ่เป็นผล ด้วยเหตุว่ายังบ่ถึงเวลา เมื่อกาลเวลา มาคบไขว่ ที่ปู่พราหมณ์หินชาติชูชก มันกระชุดกระชากลากตีเอาแม่มาเอากันหาจารี ออกจากที่พัก สดออกนอกป่าไปแล้ว เทวบุตรสามตนผู้แถลงเปตเป็นสัตว์ร้ายก็ค่อยๆคล้ายยังสถานที่นอนเปิดหนทางให้พระแม่มัทรี ปิกสุติพัก ในใจของแม่นั้นก็ห่วงหา อาลัยและอาวรณ์ ในลูกทั้งสอง ทุกคราวทุกครั้งแม่มัทรีอิดหิวโรยลาปิกเหนื่อยจากการไปป่ามา เมื่อมาถึงหน้าอาสมลูกตังสองแม้ได้ยินเสียงฝีพระบาทแม่นั้น ปิก สู่อาสมแล้ว ก็จะปากันออกมาต้อนรับขับสู้ แต่วันนี้บ่เป็นดังทุกวัน เสียงเจ้าเจ้าเจ้า ที่ลูกเคยเรียกร้องว่าแม่จ๋าแม่วันนี้แม่ได้สิ่งใดมา แม่จ๋าแม่วันนี้แม่อิดกอแม่หิวกอ แม่จ๋าแม่ลูกนี้เตรียมน้ำ เย็นเย็นไว้ท่ากอยแม่ แม่จ๋าแม่วันนี้แม่ได้ชมพู่พ่องกอ แม่ได้สิ่งใดมาพ่องเอามาป้อนลูกพ่อง แม่จ๋าแม่วันนี้อ้ายมันอย่างนั้นวันนี้น้องมันอย่างอี้ จะเทียงกันตามภาษาปี่ภาษาน้อง ทุกคราวทุกครั้งแม้นจะอิดหิวโรยลาเต้าใดก็ตาม ได้มาพบมาปะหันหน้าลูก มันก็เป็นดังน้ำทิพย์ชโลมใจ อิดหิวโรยลาเหนื่อยล้าเหล่านั้นก็ย่อมปลดปลงหายไป แต่วันนี้ มันบ่เป็นดังทุกวัน เทวดาก็บ่บ่เป็นใจวันนี้เป็นวันที่แม่อิดที่สุด หวังจะได้หันหน้าลูกที่สุด กว่าทุกวัน แต่ก็บ่เป็นดังความปรารถนาที่ตั้งไว้ลูกของแม่หายไปที่ไหนตังใด เสียงแม้แต่น้อยแม่นั้นบ่ได้ยิน เงาแม้แต่น้อยแม่นั้นมาหัน ลูกของแม่นี่หายไปที่ไหนตังใดจา แม่มาทีก้อยวางขอลีและกะเจ้าโซหาลูก ว่ากันหาเหยจาลีเหย กันหาเหยจาลีเหยลูกฮักของแม่ลูกนี่ไปอยู่ที่ไหนตังใด พระอาทิตย์ก็พอจะลาลับอัสดงลับเหลี่ยมเขาแก้วพระสุเมธเมธรขอลูกออกมาเวยอย่าจ้า กันหา เหยกันนา จาลี เหย ลูกแม่ ลูกไปอยู่ที่ไหนตั้งใด ขัดใจ ขัดใจรีบเลี้ยว มา พระอาทิตย์ก็ปอจะดีลับเหลี่ยมเขาแก้วพระสุเมธเม ทอน ลูกไปอยู่ที่ไหน ขจายรีบออกมา เวย เวย ลูกแม่นี้หาย ไปไหนตั้งใด กว่าจอยบ่หันสองเจ้าลูกงานน้อยแต่เมื่อยาม มา เตนันนา พระราชา ก็บ่ปากเกียนจะตอบต้านเต้า มาเยียนหน้าเมื่อยคานอยู่สา อันดี พระเวสสันดรตา นาตา ก็มาเรียกร้องสามสิบ สองขวัญมาเตนุจนาถเมีย ลักยิง จา ญา ว่า มา เติงขวัญเกษาขวัญมุขทวลากู เกมอันงามฉะแลมเจือนเจอ เอ้ยจู มา เติง ขวัญหูและเดนา ขวัญข้างขวัญยกย่างงานย เตียวบ ด กู นจร จงมา ตึงขวานนิ้วมือน้อย น้อย อัน เลวงามสะหลอนอังกุลีเล็บงามสาย สว่าง อันกู ก็โย บสองปังข้าง ลูกหลักลาดดู วงไทย นางมลกูปี นาไว้ เฮออยู่กับไผ่ใจว่า กูปีบ่อะไร และบ่มีจิตใจ ไฟห้อยใจกูปีบ่ขาดก็ยังอยู่ น้อย น้อยเต้า ใหญ่ บัว เต้า ก็เอาน้ำตนกันตีมา โห ดหล่อเมีย แก้วหนอสายใจ น้ำ เย็น สาย สาย ลูบหน้าเมียกำพร้าก็ได้สติ ตื่นขึ้นมา วันนั้น แล นามาเต ปัมปังเนติตัง เขยาสังวันนาวิเศษจาห้องเอตยังมาเตงันปาดาปาดา ไปโดยคาถาว่าได้เก้าสิบพระคาถา ก็ บังคมสมเร็จเสด็จ